บ้านนี้ถือว่าได้ลูกดีจริง ๆ เลยนะครับ ถือว่าเป็นอภิชาติบุตรโดยแท้นะครับ ชื่อน้องต้นนะครับ มาแต่งรถให้คุณพ่อนะครับ รถตัว isuzumux นะครับ มาจัดยางโช้คบูชปีกนก แล้วก็ให้เรามาดูแลช่วงล่างต่างๆนะครับสำรวจเลยครับพี่มีอะไรบ้างนะฮะที่มันเสียหายนะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับจะเป็นตัว Toyo เอ ที สาม นะครับ ตัวหนังสือขาว สองหกห้าหก สี่แปด แล้วก็ตัวโช้ค Profender ของคนไทยเรานี่เองนะครับ ระบบ monotube นะครับ สองจุดศูนย์ นะฮะ ใส่สบายๆ นุ่มหนึบการังดีนะครับ ตรงนี้เป็นกระบอกอลูมิเนียมนะครับ พร้อมกับตัวบูช Mono Racing นะครับ อันนี้ใส่เข้าไปนะฮะ แน่นหนึบหายห่วงเลย อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ จับยางเลยนะครับ เราก็มาทำประกอบติดตั้งก่อนเรียบร้อยนะครับนะฮะ ตรงนี้ไร้รอยแน่นอนครับเพื่อนๆ นี่นะฮะโดยช่างมืออาชีพนะครับไปใส่ไป วนไป ใส่ไป วนไป ใส่ไป วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ดูความเป็นมืออาชีพของช่างผมเลยนะครับ ที่ร้าน ที ดับเบิลลิว Auto นะครับนะ แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาติดตั้งต่อด้วยการถ่วงล้อ balance ล้อนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสั่นนะครับ นี่นะฮะครับ นี่คือการ balance ล้อนะครับแต่นแต้นตุ้มโอเค เป็นไงบ้างครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะใช้ตะกั่วดำด้วยนะครับ เพราะล้อมันเป็นสีดำนะครับ เนียนกริบนะครับสำหรับล้ออ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปติดตั้งช่วงล่างต่อนะครับ ตัวโช้ค Profender แล้วก็ปีกนกนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ตัวบูชนะฮะทำเนียนๆนะครับไร้รอยแน่นอนนะครับ ตรงนี้โดยไม่ใช้บล็อกลมนะครับ เราจะใช้ manual มือนะครับอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีการ mark จุดเวลาการขันน็อตนะครับนี่ทุก mark นะครับ ก็คือเราจะ mark ไว้หมดเลยนะฮะตรงนี้นะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ส่วนข้างหลังนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เอาสติกเกอร์แปะด้วยให้มันเท่ๆหน่อยนะเพื่อนๆนะนี่สุดท้ายนะครับ เราก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการตั้งศูนย์ล้อนะครับ ตรงนี้เราให้ความสำคัญนะครับทำช่วงล่างที่ร้าน ที ดับเบิลลิว ทุกชนิดนะครับ เราต้องตั้งศูนย์ล้อนะครับ เป็นการตั้งศูนย์ล้อโดยมืออาชีพจริงๆเน่เอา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 เข้าไป เอาเข้าไป เอาให้ลงนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็มาลองรถกันนะครับ ช่างก็ไปลองรถกับลูกค้านะครับ เพื่อจะให้รู้ก่อนนะครับว่าต้องแก้ตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้เราก็ไป test เรียบร้อยสุดท้ายแล้วครับ มา test เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาเป็นไงครับ วิ้งฉ่ำๆเลยนะครับโตโย่ เอ ที สาม นะครับ ตัวหนังสือขาวนะครับ พร้อมกับโช้ค Profender นะครับ แล้วก็บูชนะฮะ ปีกนกบนตัว monotube นะครับ ถ้าสนใจช่วงล่างครบวงจรนะครับ ติดต่อได้ที่ ที ดับเบิลลิว Auto นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า อยู่ตรงบางนานะครับ ก่อนถึงท่านท่านบางนา สองร้อย เมตรนะครับ ยังไงนะครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย